50 เมตรสุดท้ายของเส้นชัยตอนนี้ผู้เมาทหารจากปากชันที่ทำไก่ทองไก่ทองไก่ทองที่เห็นเส้นที่เทพวันชัยว่าอย่างไรไก่ทองเทพวันชัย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 
ไก่
สปปลาวด้วยกันทั้งคู่
ไก่
พี่น้องจากพี่น้องจากกรรมการไม่รอช้าเดียวทำใจไว้ทำตามปล่อยเรือเที่ยวนี้ในนามของร่องน้ำสีแดงฝั่งประเทศไทยในนามของเรือไก่ทองของบริคำใจเปิดภายแรงไปกับเทพพรชัยเทพพรชัยแขวงสวรรค์เขตไล่อะไรมาในกี้ไล่ขยับขยี้ตีแรงแสงกันขึ้นมาตีแรงแสงกันมาดูสิว่าเรือเที่ยวนี่ก็บอกว่าไก่ทองร่องน้ำแดงจะเปิดภายแรงไล่อะไรมาในกี้เรือสปปลาวกันทั้งคู่เปิดภายแรงไล่แสงกันออกมาแล้วเว้ย
ไล่แสงกันออกมาแล้วไม่ลงน้ำแดงเหลือดีไก่ทองลงน้ำด้วยหัวเทพว่าไงแต่ของตอนนี้ต้องคนต้องสั่งใส่เกียร์สามตามเจสีขยี้มาพ่อแม่ไม่ก็เลยแต่เต็มเกิดพัดเข้ามาแต่น้ำโขงบริเวณท่าน้ำท่าเสด็จองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายรอบรองเจริญลงน้ำแดงลงน้ำแดงไก่ทองลงน้ำหัวเทพออกไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับมาแล้วเว้ยลงน้ำแดงไก่ทองจะทันหรือไม่ทัน
ไม่หันไปรู้กันนะสั่งใสทั้งกองถึงจะเป็นขอไข่ขอเอ้ยขอไข่แล้วมันแตกต่างกันเป็นมือมันขณะนี้ร่องน้ำแดงเริ่มตั้งลำเลยไก่ทองเรือดังมาดีไว้ไงเริ่มเปิดเริ่มเบียดเริ่มเสียเริ่มเสียขึ้นมาเทพพรใสรู้ตัวว่าลงแต่อยู่ร่องน้ำที่ดีกว่าขณะนี้มองด้วยสายตาผู้เรือสมันเกินเสมอกันดูไม่ออกบอกไปได้กันเป็นผู้เป็นจ่าเป็นผู้ว่าหรือเป็นนายอำเภอ
ไม่รู้นะบัวไหนหมอแต่ตอนนี้ไก่ทองไก่ทองเริ่มขยับขยับตีแรงจะแซงขึ้นมาให้พอใจให้พอใจก็ เอาแล้วอะไรจะเจอเป็น50 เมตรสุดท้ายแล้วเด้อ
50 เมตรสุดท้ายของเส้นชัยตอนนี้ผู้เมาทหารจากปากชันที่ทำไก่ทองไก่ทองไก่ทองที่เห็นเส้นที่เทพวันชัยว่าอย่างไรไก่ทองเทพวันชัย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 ไก่ทอง
รับกับรัว
เข้าเส้นชัยขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ผู้เบาสวรรค์องค์หักอีกแล้ว
กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับไม่รอช้า ตัดสินเรือที่ชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำแดง
รับในนามของเรือไกรทอง